ข้าวแลงค่ะ มื้อนี้ข้าวแลง Yai ต้อยง่ายๆ สปาเกตตีแขก เป็นหยังจั่งเอิ้นสปาเกตตีแขกติ มันบ่มีชื่อ <laughs> Yai ต้อยก็เลยเอิ้นสปาเกตตีแขก เพราะว่าซอสเขาจะบ่คือสปาเกตตีของฝรั่งไหมจ๊ะ มันจะเผ็ด ปรุงเครื่องเผ็ดด้วยเครื่องเทศ พริกด้วย พริกแขก ก็เลยเรียกสปาเกตตีแขก น้อยๆ กินส่ำนี้ล่ะจ้า บ่กินหลาย คันแนวกินบ้านเขากินหน่อยๆ มันก็บักแลดิ จากเขาเสื้อขาวแล้วมันกระเด็นหาย โดนอะไร คิดฮอดบ้านนะพี่น้อง สงกรานต์นะ จักปีแล้วที่บ่ได้เล่นสงกรานต์เป็นสิบๆ ปีแล้ว มาอยู่นี่ 12 ปี อยู่บ้านเฮากะเล่นแน่บ่เล่นแน่ แต่ก็ยังถือว่าได้อยู่บ้านเนาะ ได้ม่วน อยู่นี่บ่มี เงียบ มันอิ่มซิม เมืองแขกเนาะ อยู่ทางยุโรป บางประเทศคนไทยหลายๆ เขาเจ้าก็รวมตัวกัน จัดงานอยู่ ประเพณีไทย ตามวัดไทยตามหยังซี้เนาะ ก็คาดหวังว่าอีกบ่โดน คาดหวังว่าปีหน้าสิได้เล่นเนาะพี่น้อง กินส่ำนี้ก็อิ่ม เจ้าใส่พริกนำ อื่น 13 เมษา สงกรานต์บ้านเฮา ปีใหม่บ้านเฮาเนาะ เที่ยวไสท่องเที่ยวไสก็เดินทางปลอดภัยเด้อพี่น้อง เที่ยวเพื่อคนทางไกลนำแหน่ ปีหน้าฟ้าใหม่สิได้ไปเล่นนำเขาอยู่ดอก ค่ำนี้ก็สิลาไปเนาะพี่น้องเนาะ
ซื้อโค้กนะ
ซื้อโค้กมา เป็นเนื้อ อร่อยไหม นี่อร่อยไหม